สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับคือเครื่องสแกนรุ่น MiniTA นะครับ
ไม่ได้ลงทะเบียน
เดี๋ยวผมจะสาธิตการเชื่อมต่อ WiFi ให้นะครับอย่างแรกนะครับ
ไม่ได้ลงทะเบียน
กดตัวนี้เพื่อเข้าเมนูนะครับ จากนั้นนะครับมาที่เมนูที่เขียนคำว่าตั้งค่าการสื่อสาร มาที่ตั้งค่า WiFi ครับ จากนั้นนะครับเลื่อนหา WiFi ตัวที่ทำการเชื่อมต่อนะครับ กดลูกศรตัวนี้นะครับ เพื่อขึ้นลงนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ตรงตรงแถบนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอา WiFi ตัวนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ วิธีการใส่รหัสนะครับ จิ้มเข้ามาครับ กดชื่อนะครับ ในกรณีถ้าต้องการสร้างเป็นชื่อนะครับ อย่างเช่น ผมจะสร้าง เอ บี ซี นะครับ ให้กดตัว เอ บี ซี ตัวนี้ก่อน ตามด้วยตัว A ตัวเล็กด้านบนนะครับ กดตัว B อ่าสังเกตนะครับ ตัว B ตัวเล็กตัวนี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราได้ภาษาอังกฤษครบที่เราต้องการแล้วให้เรากดโอเค จากนั้นนะครับ เราจะใส่เลขต่อก็ได้ วิธีการเปลี่ยนเป็นตัวเลขหรือเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ สังเกตตัว อี เอ็น ตัวนี้นะครับ กดได้เลยครับ จะมีเป็นตัวเลข เป็นสัญลักษณ์ เป็นตัวหนังสือนะครับ อย่างนี้ผมจะลองใส่เป็นตัวเลขดู แบบนี้นะครับ ถ้าจะกลับมาใส่เป็นตัวหนังสือทีหนึ่งก็กดเปลี่ยนเข้ามานะครับ แล้วก็ทำวิธีเดิมครับ เลือกเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ แล้วค่อยกดโอเค แต่ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเชื่อมต่อ WiFi ตัวนี้นะครับ ของผมซึ่งจะเป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลขนะครับจากนั้นได้รหัสแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่มโอเคนะครับ ทำการเชื่อมต่อครับนะครับ รอจนกว่าสัญญาณ WiFi นะครับ จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ตัวนี้กำลังเขียนว่ากำลังเชื่อมต่อนะครับอ่ะเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ลองกดปุ่ม A ลองปุ่มกดปุ่มกลับตัวนี้นะครับ ออกมาให้สุดดู สังเกตนะครับ รูป WiFi จะทำการเชื่อมต่อแล้ว อันนี้ก็จบวิธีการเชื่อมต่อในรูปแบบ WiFi ของเครื่องสแกนรุ่น TA Mini ครับ